รู้เรื่องมันเจ็บได้สองข้างเลยนะ
อืม
อืม
มันเจ็บข้างนอกของแขนข้างซ้ายที่เราอัดไปก็ได้ถ้าเราตีพื้น
อ่า
หรือเราเจ็บด้านในของฝั่งขวาตอนที่มันงัดพื้นก็ได้
อืม อืม
คือสะบักเนี้ย ถ้ามองแล้วสะบักมันคือแกนกลางของท่อนแขนเนาะ
อืม
สะโพกคือแกนกลางของท่อนขา และนี่ก็คือแกนกลางลำตัว กอล์ฟจริงๆเนี่ยใช้แรงแกนสะโพก ใช้แรงแกนสะบักนี้ แล้วก็ใช้แรงลำตัวเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรา
อืม
generate แรงตรงนี้ได้ดี มันจะไปได้ ใช่ เวลาเราตีเนี่ย ตีเสร็จปุ๊บเนี่ยสะบักมันจะต้องเปิดออก เพราะฉะนั้นมดมักจะขอให้คนไข้รวมถึงโปรด้วย
อืม
จับไม้นะคะ
เออ
ตัวตรงแล้วยืดลงไปแบบนี้
เออยืดตัว
ใช่
สะบักยืดเปิดไหล่เออ
แขนยืดลงมาข้างหน้าได้ ใช่ แล้วเรายืด
นะ
เปิดสะบักลงไป ใช้แรงเยอะมากนะ คือเราไม่รู้เลยว่าไอ้ความยืดหยุ่นตรงนี้เราเสียไป จากการที่นั่งทำงานออฟฟิศ
อืม
จากการขับรถเยอะๆ
อืม
ใช่ไอ้ตัวพวกนี้สำคัญ มันไม่ใช่แค่ทิศของกล้ามเนื้อที่ใช้แรง แต่มันคือทิศของกล้ามเนื้อที่ต้องการความยืดหยุ่นด้วย
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาพูดคุยในรายการที่จะพาทุกท่านพบกับสาระด้านสุขภาพรอยยิ้มพร้อมแง่คิดผ่านมุมมองแขกรับเชิญผมดรกายภาพบำบัดนันท์อุดมเฉลิมพัฒน์
และผมนักกายภาพบำบัดพงศธรและไมเกตรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะครับวันนี้เราได้รับเกียรติจากนักกายภาพบำบัดนฤมลสลานจิตนะครับหรือว่าคุณมดนะครับผมมาร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนมุมมองกับพวกเราในรายการคุยกันเองนะครับผมวันนี้เรามาใน EP ที่มีชื่อตอนว่า Physio Hole in One นะครับผม
อืม
แน่นอนเลยพอพูดถึงคำว่า Hole in One เนี่ย
เล่นเปตอง
แน่นอนเลยลงรูเลยครับเปตองมันไม่มีรู hole in one ดีดลูกแก้วก็ยังไม่ใช่มันยังเล็กไปครับแน่นอนครับคำว่า hole
ดีดลูกแก้ว ไม่ใช่ เป่ากบ
ก็ยังไม่มีรูนะฮะคำว่า hole in one แน่นอนทุกคนจะต้องนึกถึงกีฬาชนิดหนึ่งที่ตีลูกกลมๆลงหลุมนะฮะภายในหนึ่งครั้งก็คือไม่ใช่
ฮอกกี้
กอล์ฟนะครับผมแน่กว่าจะได้เข้ากอล์ฟนี่โดนตลอดเลยนะฮะแน่นอน physio hole in one ก็คือ physio คือนักกายภาพ hole in one ก็คือกีฬากอล์ฟนะครับวันนี้นะครับคุณมดก็จะมาแลกเปลี่ยนมุมมองนะครับกับ กอล์ฟนะครับใน EP นี้เรามาติดตามกันเลยแล้วเราเริ่มต้นคำถามแรกกันดีกว่านะครับพี่นันนะครับ
ครับก็ นักกายภาพเมื่ออยากจะไปตีกอล์ฟขึ้นมาเนาะ
อืม
มันมีความสนใจอะไรหรือเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราแบบอยากไปตีกอล์ฟ
จริงๆมันเริ่มสักประมาณแบบสัก 3-4 ปีที่แล้วเลยค่ะพี่นันก็
อืม
ครับ
คือว่า คือแฟนมดเขาตีกอล์ฟอยู่แล้วตอนแบบเด็กมาก
อ๋อ
อืม
ๆตีแบบระดับเป็นแบบนักกีฬาเยาวชนเลย
อืม
เสร็จแล้วก็พอเขาโตขึ้นอ่ะเขาเปลี่ยนไปเล่นรักบี้แทนเลิกตีกอล์ฟไปแล้ว
อืม อืมมันดู contrast กันมากอะ <laughs>
คนละเรื่องเลยคนละเรื่องเลย
จากกอล์ฟไปเป็นรักบี้ครับ
เออ
ใช่แล้ววันหนึ่งอ่ะเขาก็โอเคเพื่อนๆตีกอล์ฟเดี๋ยวกลับไปรื้อถุงกอล์ฟที่บ้านเอามาตีใหม่ดีกว่าอะไรเงี้ย
อืม
ก็กลับมาเริ่มฝึกอีกรอบหนึ่งแล้วก็ไม้เธออย่างนี้งั้นเดี๋ยวยืมตีด้วยลองด้วยอย่างเงี้ยเราก็เอาไม้เขามาตี คือหนึ่งเลยคือตีไม่เป็นเลย
อืม
อืม
ใช่เขาตีได้แต่เราตีไม่ได้เลย
อืมครับ
สองคือไม้เนี่ยคือสำคัญมากคือมันคือไม้เขาคือไม้เมื่อ17ปีที่แล้วอะ
อืม
นวัตกรรมแบบเหล็กแท้ๆหนักๆอะ
ครับ
เอออันเนี้ยคือก็ลองตีตีโดนอะเจ็บข้อศอกพี่นัน
อืม
อืม
ตีไม่โดนอะสะบักฉีก เจ็บแบบเจ็บมากๆเลยนะเจ็บในระดับที่แบบตีไม่ไหวเลยเพราะนั้นตอนนั้นน่ะก็คือได้ตีอยู่แค่ประมาณแบบเดือนสองเดือนแล้วก็เลิก
อืม ครับ
เลิกเลยเพราะว่าเจ็บมากเจ็บแบบเอออันนี้คือบาดเจ็บกับการกีฬาแล้วเราก็เลิกคิดว่ากีฬากอล์ฟน่าจะไม่เหมาะกับเราแล้ว
อ่าคิดว่ามันน่า
อืม
ใช่
จะแบบ เหนือว่ากว่าแรง
พอเหอะเออไม่ใช่เราแล้วแหละพอเหอะคือมดเป็นคนไม่ออกกำลังกายด้วย
อืม อืม
ใช่แล้วเนี้ยก็คือแบบเกินไปแล้วแต่พอหลังจากนั้นสักประมาณแบบเมื่อปลายปีที่แล้วอะคิดว่าเอออยากเล่นกอล์ฟแฮะคือมันจะเป็นช่วงที่เขาเริ่มตีดีขึ้นแล้วไปออกรอบกับเพื่อนมดก็ไปออกรอบด้วยไปขับรถกอล์ฟเล่น
อืม ครับ
ไปดูนกฮูกดูเต่าดูนก
ไปเป็นแคดดี้
เออ <chuckles> ก็คือไปขับรถอย่างเดียว
ไม่ได้เลยพี่นันสวยสู้เขาไม่ได้เลย ใช่
<chuckles>
คือค่าเข้าไปขับรถอะเสียตังค์นะ
อืมก็เลยอยากเล่นด้วยอยากเล่นด้วยไหมอืมอืม
เสียแบบ ใช่ก็สักหน่อยละกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอ่ะเดี๋ยวฝึกอย่างแรกเลยคืองั้นฉันต้องซื้อไม้แหละ
อืม
เคยได้ยินคนไข้อะบอกคนไข้บอกว่าไม้เนี่ยคุณมดไม้ผู้หญิงอะมันต่างเยอะมาก
อืม
ไม่รู้หรอกว่าต่างขนาดไหนแต่ต้องซื้อแหละ
อืม
ก็เลยโอเคซื้อไม้แล้วสองคือจะเรียน
ครับ
แล้วจะเรียนกับใครอะ เอองั้นก็เลยเอาคนไข้นี่แหละคนหนึ่งที่เป็นโปรกอล์ฟมีโปรกอล์ฟเยอะมากที่เป็นคนไข้เนาะก็เลือกมาคนหนึ่งดูโงเ่เฮงแล้วว่าได้ก็อ่ะ
ครับ <chuckles>
เรียนกับเขาคือจ่ายตังค์ซื้อไม้จ่ายตังค์เรียนเลย
อืม
ครับ
และตั้งแต่วันนั้นที่เรียนแต่ปลายปีที่แล้วจนถึงวันนี้ประมาณ5-6 เดือนนะพี่นันมดไม่เคยเจ็บอีกเลย
อืม
อืมเพราะว่าไม่ได้ตีใช่ไหม
จริง ตีตีสัปดาห์ละแบบสองสามครั้ง
<chuckles> นึกว่าไม่เคยนึกว่าจะฉีกไปแล้วอ๋อไม่เจ็บเลยว่าไม่ได้ตี
ไม่ได้ตี
ใช่ ออกรอบก็แล้วตีเองก็แล้วซ้อมไม่เจ็บเลย
<laughs> อืมดูดีมากเลยนะจากแต่ก่อนเจ็บตลอดนะฮะแล้วทีนี้มันมีเทคนิคอะไรที่แบบมดต้องแบบว่าคุณมดต้องเรียนรู้ฝึกฝนไหมครับนอกจากว่าเราเอาไปเรียนกับโปรและเราไปซื้อไม้ที่เหมาะกับเราแล้วเออมันมีเทคนิคอะไรบ้างครับอืม
ใช่ใช่ work มาก ใช่ ใช่ คือพอเราเป็นนักกายภาพอะเหมือนเราเห็น ending ของแต่ละคนแล้วว่าอ๋อโอเคถ้าสมมติว่า
อืม
นักกีฬาหรือคนเล่นกอล์ฟแล้วแยกกันเนาะนักกีฬาคือโปรกอล์ฟ
ครับ
อืม
ครับ
คนเล่นกอล์ฟก็คือคนทั่วไปที่ตีกอล์ฟอย่าง
อ่า
ครับ
เงี้ยเขาจะเจ็บยังไงกันมาบ้าง
อืม
เราป้องกันได้ไง
อืม
เราป้องกันได้ตั้งแต่แรกเลยว่าอ๋อโอเคงั้นเรายืดกล้ามเนื้อนะหรือเรารู้ว่ากล้ามเนื้อมัดไหนจะต้องใช้ยังไงเราเรียน Anatomy of Golf มาแล้วอย่างเงี้ย
ครับ
เออเราก็ออกกำลังกายมานั้นรอได้อย่างเงี้ย ช่วยได้เยอะมากๆสองคือเทคนิคต่างๆที่โปรเขาสอนอะ
อืม
เราอย่าเพิ่งไปรีบไปพลิกแพลงอะไรเลยนะเขาจะสอนแต่
อืม
basic เลยว่าเออยังไม่ต้องรีบตีเต็มวงนะแรกๆยังไงบ้างอะไรเงี้ยถ้าเรา follow ตามเขาไปอะแบบเหมือน step by step อะมันไม่เจ็บ
อืม
ใช่เพราะฉะนั้นอะมดจะเป็นคนตีกอล์ฟที่ยืดเยอะมาก
อืม
อืม
มากกว่าปกติเลย คืออย่างเวลาเราไปสนาม drive อย่างเงี้ยรอคิวจะต้องแบบไปตีอ่ะมันก็จะต้องแบบบางทีเวลา prime time เนาะเลิกงานคนเยอะๆอ่ะคนอื่นเขาก็นั่งเล่นโทรศัพท์กันนั่งเมาส์กันมดยืนยืดแฮะ
อืม
อ่า
ยืดรอครึ่งชั่วโมงก็ยืดมันครึ่งชั่วโมงแล้วเราก็ไม่เจ็บอ่ะ
อืม
ไม่เจ็บจริง
ก็คือเรื่องของการเตรียมความพร้อม
ๆใช่ของร่างกาย
ก่อนการ ตีเนาะ
อืม
ใช่
แล้วก็หลังจากที่มดได้ไปลองนะครับตีกอล์ฟแล้วก็ฝึกเรียนแล้วเนี่ยมันมีแบบประโยชน์ที่ได้จากการที่เราไปเล่นกอล์ฟเนี่ยเป็นยังไงบ้างช่วยแชร์หน่อยได้ไหมครับ
ใช่คือตอนเป็นนักกายภาพที่เราดูแลคนไข้ที่เป็นนักกีฬากอล์ฟอ่ะมันก็แบบนึง
ครับ
อืม
อืม
เนาะคือเรารู้แหละว่าร่างกายต้องใช้ยังไงวงสวิงกอล์ฟอันเนี้ยทุกคนหาดูได้ตาม YouTube ตามอินเทอร์เน็ตอยู่แล้วว่าเออมันต้องเป็นยังไง ปรับวงนักกีฬากอล์ฟบางมุมก็ทำมาแล้วนะ
อืม
เออตอนที่ยังไม่ได้เรียนกอล์ฟอะแต่ว่าพอเราเรียนแล้วเราได้ตีเองแล้วอะมันอินเข้าไปข้างในเลยว่าอ๋อที่คุณจับไม้แล้วเจ็บมืออะ มันเป็นเพราะแบบนี้นะ
อืม
เป็นเหมือนกัน
อืม
ตอนที่ตีอยู่เงี้ยตอนที่ซ้อมอยู่อ่ะเออตอนแรกๆที่เรากำไม่ไหวอะมันเจ็บมืออ๋อต้องยืดอย่างนี้นะต้องคอยขยับนะ
อืม
อืม
คอยกิ้งนะเพราะตอนที่เราแบบโอเวอร์จริงๆมือมันไม่ต้องกำแรงเนาะแต่ว่าพอเราแบบยังตีไม่เป็นอ่ะเราก็กำมันแรงๆอย่างเงี้ยเออต้องยืดอย่างนี้นะหรือว่าระหว่างตีถ้ากำมือหรือกดข้อมือผิดมุมอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันจะเป็นเดอกระแวงมันจะเจ็บข้อมืออย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
อืม
อืม
เออมันจะต้องยืดยังไงนะหรือจับมุมองศายังไงปรับยังไงคุยกับโปรด้วยนะมดอะโชคดีที่ว่าโปรมดอะเนิร์ดนิดหน่อยคือเหมือนกับว่าเขาเองเขาก็แบบ เหมือนศึกษา Anatomy of Golf เหมือนกัน
อืม
อืม
เรียน Physics of Golf เหมือนกัน
ครับ
เออเพราะฉะนั้นอะเขาเองเขาก็จะอธิบายเราได้ลึกมากๆว่าอ๋อคุณมดเนี่ย moment แบบนี้นะหมุนไปด้วย torque แบบนี้นะอะไรเงี้ยเออแล้วพอมันทำได้มันเข้าใจถูกหลักปุ๊บอะ มันเลยทำให้เราเองมาทำคนไข้ได้ดีขึ้น
อืมอืม
ใช่ช่วยได้เยอะมาก
เพราะเหมือนเราเข้าใจวิธีการด้วยแล้วก็
ใช
ได้ไปล่งมือปฏิบัติอืม
คุยคุยแล้วมันดีฟเนาะเหมือน
ใช
อืม
เวลากี่ฬาประเภทสักอย่างที่เราดันไปเล่นด้วยแล้วเราเจอเขาเราก็จะเข้าใจมันมากขึ้นทีนี้
ครับ
ใช่
แล้วการฝึกฝนขอย้อนกลับไปที่การฝึกฝนนิดนึงว่านอกจากการที่แบบเราไปเรียนกับโปรที่เขาแนะนำเราทำนู่นทำนี่แล้วเนี่ยเราเอากลับมาฝึกฝนส่วนตัวในแง่ไหนหรือไป
อืม
drive หรือไปฝึกฝนอะไรบ้างที่มันสำคัญ
จริงๆอ่ะมันสำคัญตรงที่ว่าคือปกติมดทำงานเนี่ยเราเป็นนักกายภาพเนาะเวลาทำงานเราบางทีอย่างช่วงเขาเลิกงานกันหรือช่วงอะไรเงี้ยมันเป็นช่วงที่เราคนไข้เยอะมาก
อืม
แล้วมดจะต้องแบ่งเวลาเพื่อไปเรียนเพราะนั้นสัปดาห์หนึ่งอ่ะมดจะได้ตีกอล์ฟแค่ครั้งเดียวคือวันที่ไปเรียน
ครับ
อ่
อืม
แล้วโปรก็ย้ำเสมอว่าคุณมดมดต้องซ้อมนะ
า
ต้องซ้อมนะต้องซ้อมนะแล้วเราแบบเวลามันไม่มีอ่ะเออก็เลยต้องพยายามปรับเวลาทำงานเลยเพื่อที่โอเคเราจะเอาดีทางด้านนี้แล้วเราจะพยายามตีให้มันได้ตั้งใจตีให้มันดีอย่างเงี้ย ก็จะต้องซ้อมสัปดาห์ละ1 ถึง 2 ครั้งแล้วก็เรียนอีกครั้งหนึ่งพอเราไปซ้อมเองอ่ะเราเริ่มเข้าใจแล้วว่าอ๋อโอเคตอนที่เขาปรับมาเนี่ยเรา
อ่า
know how
อืม
แต่ว่าร่างกายเรามันยังไม่ได้จำอ่ะ
อืม
มันเหมือนเราเอ็กซ์ไซส์โอเคเรามาเรียนกับนักกายภาพที่ห้องนี้ใช่ไหม
ครับ
เรารู้แล้วว่าต้องทำยังไงแต่กลับบ้านไปไม่ได้ทำอะกล้ามเนื้อมันก็ไม่พัฒนาพอกล้ามเนื้อมันไม่พัฒนาปุ๊บอะกลับไปตีวันรุ่งขึ้นหรือกลับไปเรียนในสัปดาห์ถัดไปอย่างเงี้ย
อืม
มันก็เหมือนเดิมอะ
อืม
ที่มันผิดมันก็ผิดเหมือนเดิมมุมที่ออกแรงไม่ได้มันก็ออกแรงไม่ได้เหมือนเดิมก็เลยอ๋อโอเค
อ่า
เป็นนักกีฬาต้องซ้อมใช่อันนี้สำคัญมาก
อืม
อ๋อมันเหมือนเรายังฝึกไม่ถึงจุดที่จะนำพาไปสู่เกิด skill ที่เราแบบ
ใช
อืม
่
autonomy autonomic ในการทำสิ่งนั้นโดยอัตโนมัติแล้วมันก็จะผิดแบบเดิมแหละเพราะเราจำ
อืม
อืม
memory ในหัวเราแบบนั้นอยู่เนาะ
คือนอกจากรู้วิธีการแล้วก็คือต้องหัดเอาวิธีการนั้นไปใช้ให้เกิดความเคยชินเกิด muscle memory เออต้องใช้ระยะเวลาด้วยความถี่ด้วยโอ้อันนั้นก็คือแบบเป็นเรื่องที่แบบว่าสำคัญเหมือนกันนะครับทีนี้เมื่อกี้มดได้บอกถึงเรื่องของอาการบาดเจ็บเบื้องต้นเนาะเวลาผิดมุมเลยมีคำว่าเดอกระแวงออกมาก็เลยอยาก
ทำซ้ำ
อืม
จะถามเจาะในเรื่องเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บที่แบบว่าเรามักจะเจอบ่อยอะครับในกีฬากอล์ฟว่ามีอะไรบ้างนะครับช่วยอธิบายแบบเพิ่มเติมให้หน่อยนะฮะ
ถ้าอย่างตอนที่ตีเองอะแบบหนึ่งนะ
ครับ
คืออย่างที่บอกว่าพอมดตีเป็นมดใช้คำว่าพอเราเรียนแล้วเนี่ยมดไม่เจ็บเลย
อืม อืม
อันนั้นนะส่วนหนึ่งแต่ที่เจอของคนไข้มดจะแบ่งเป็นสองประเภท
ๆอืม
อืม
นักกีฬากอล์ฟก็คือโปรกอล์ฟ
ครับ
กับคนที่เรียนกอล์ฟ
อืม
อืม คนที่เรียนกอล์ฟหรือคนที่เล่นกอล์ฟเป็นแบบสมัครเล่นน่ะส่วนใหญ่อะมักจะเจ็บข้อมือเจ็บข้อศอก เออมันคือเหมือนจุดที่เขางัดมันเพื่อออกแรงอะ
อืม
อืมคือเราอะคิดว่ากีฬากอล์ฟมันคือการจับไม้แล้วตีเนาะ
อืม
คือเราก็จะรู้สึกว่าเราจะออกแรงงัด
อืม
ไปแรงๆเพื่อให้ลูกมันไปไกลๆ
ครับ
อันเนี้ยมักจะเจออย่างทุกคนเคยได้ยินน่าจะเคยได้ยินคำว่า golfer elbow คือเจ็บแบบ
อืม
อืม
ด้านในของข้อศอกหรืออะไรอย่างเงี้ยคือจากที่ตอนที่ตีไม่เป็นอะรู้เรื่องมันเจ็บได้สองข้างเลยนะ
อืม
อืม
มันเจ็บข้างนอกของแขนข้างซ้ายที่เราอัดไปก็ได้ถ้าเราตีพื้น
อ่า
หรือเราเจ็บด้านในของฝั่งขวาตอนที่มันงัดพื้นก็ได้
อืม อืม
ใช่ อันเนี้ยมันคือ Impact ทำให้มันเจ็บ
ครับ
พวกอันเนี้ยคือถ้าเรา stretching ถึง warm กล้ามเนื้อถึงและ know how คือรู้วิธีตีให้มันแบบไม่ไปงัดที่พื้นอย่างเงี้ย แค่นี้ก็จบแหละ เราไม่เจ็บแล้ว กับพวกที่เจ็บข้อมือคืองัดด้วยน้ำหนักของไม้ แล้วเรางัดมันถูกไม่ถูกมุมอ่ะ
อืม
มันก็จะมาเจ็บแถวๆช่วงข้อมือต่างๆ พวกเนี้ยแค่จับไม้ให้ถูกวิธีก็หายแล้ว แต่อันนี้คือพวกคนไข้ที่เป็นประเภทคนมาเล่นกอล์ฟเนาะ
อ่ามือสมัครเล่น
อืม
แต่ถ้าเป็นโปรกอล์ฟ
หน่อย
ครับ
พี่นันว่าเจ็บที่ไหน
ถ้าเป็นโปรกอล์ฟเหรอ
อ่า
น่าจะหลัง
หลังไหมหลังไหมเออ
เออ
เพราะว่ามันใช้แรงส่ง
ใช่
อืมอืม
ถูกพี่นันถูกแล้วก็คือ ถ้าเป็นโปรกอล์ฟเลยอะ โปรส่วนใหญ่ก็จะไม่เจ็บเขาจะเจ็บตอนเขาเริ่มปรับวง
อืม
คือเขาจะพัฒนาตัวเองและ improve skill ของเขาแล้วเขาก็จะปรับวงส่วนใหญ่โปรกอล์ฟจะเจ็บหลังล่างกับสะบักข้างหลัง
อืม อืม
คือสะบักเนี้ย ถ้ามองแล้วสะบักมันคือแกนกลางของท่อนแขนเนาะ
อืม
เออสะโพกคือแกนกลางของท่อนขาและนี่ก็คือแกนกลางลำตัว กอล์ฟจริงๆเนี่ยใช้แรงแกนสะโพกใช้แรงแกนสะบักนี้แล้วก็ใช้แรงลำตัวเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรา
อืม
generate แรงตรงนี้ได้ดี มันจะไปได้แต่ทีนี้เวลาโปรเขาปรับวงอะค่ะมันจะมีอ๋อองศานี้ที่เอียงที่มันไม่เหมือนเดิม
อืม
หรือว่าออกแรงมุมนี้ที่กล้ามเนื้อมันยังไปไม่ถึงเนี่ยก็อาจจะมีกล้ามเนื้อฉีกมาบ้างเนาะหรือว่าอาจจะมีแบบพวกกล้ามเนื้ออักเสบ พวกนี้เวลาเรารักษาเนี่ยก็จะหนึ่งเลยคือ warm คุณเปลี่ยนมุมกล้ามเนื้อที่ใช้ คุณต้อง warm up ให้เปลี่ยนไปด้วยเนาะ เปลี่ยนวิธีการ warm improve กล้ามเนื้อ เช่น เรารู้แล้วว่าเราปรับวงมามุมนี้ เอียงตัวประมาณนี้ กล้ามเนื้อมัดนี้ต้องทำเพิ่ม โอเค งั้นไป side plank ไหม side plank with rotation ไหมคือเป็นการปรับ
อืม
exercise ให้มัน individual exercise เหมาะเฉพาะกับการที่จะต้องทำตรงนี้มากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่
โอเคก็เยี่ยมมากเลยเนาะเพราะว่าบางทีเราก็จะเจออย่างเงี้ยบ่อยๆแบบส่วนใหญ่ก็
อืม ใช
อืม่
คือ่ปรับเนี่ยแหละที่อยากจะทำให้เกิดแบบอ่ะตีไกลขึ้นหรืออะไรมากขึ้นนะครับก็เนี่ยก็จะชอบเจ็บตรงนี้เนาะโอเคทีนี้เรามาพูดถึง
อืม
การเตรียมความพร้อมมากขึ้นละกันเนาะทางด้านแบบอาจจะเป็นมิติร่างกายด้วยเนาะเมื่อกี้ก็แอบแยบๆมาแล้วว่าเอ้ยพอปรับแล้วมันก็อาจจะต้อง
อืม
train ร่างกายเพิ่มในกล้ามเนื้อมัดที่ต้องใช้ด้วยนะครับแล้วก็ทางเรื่องจิตใจในการที่แบบต้องไปตีอะไรอย่างเงี้ยมันเรามีวิธีการแนะนำยังไงบ้าง
คือทางด้านจิตใจเนี่ย มดแบ่งออกเป็นตอนที่เราเล่นเนาะกับตอนที่เราแข่ง
อืม
กอล์ฟก็คือกีฬาเนาะ
ครับ
ก็จะมีคนที่เล่นแบบเล่นชิลๆเอาสนุก อันนี้ไม่ช่างเหอะไม่เป็นไร
อืม
แต่ส่วนใหญ่อะปัญหามันจะอยู่ตรงที่ว่าเล่นอะดี แต่พอไปแข่งแล้วไม่ดี
อืม
ควบคุมอารมณ์คือ แท็กติกหรือว่าการที่เราจะต้องมีเหมือนการปรับ ทัศนคติการปรับอารมณ์ต่างๆอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่จะไปเล่นน่ะคือตีกอล์ฟอะเราตีตั้ง18หลุมเนาะ
อืม
อืม
ใช้เวลาตั้งแต่4ชั่วโมงถึง6ชั่วโมงเลยคือมันนานมากอะ
อืม
แล้วถ้าสมมุติว่าเราแป๊กหรือเราพังแต่หลุมแรกอะเราจะพังไปอีก18หลุมถ้าเรา
อืม
อ่าใช่
เคลียร์ใจเราไม่ได้ถูกไหม
อ่าอ่า
คือมันไม่ใช่ว่าเราไม่พร้อมนะมันมีทั้งดวงทั้งจังหวะ
ครับ
คำว่า physio hole in one อะ hole in one คือเราตีหนึ่งครั้ง แล้วลงหลุมเลยอย่างเงี้ย ซึ่งโอเคมันอาจจะอาศัยเรื่องแบบกำลังอาศัยการฝึกฝนต่างๆแต่อีกอย่างคือดวงด้วย
อืม
ใช่ คือเราได้ทุกอย่างแล้ววันนั้นเผลอลมแรงออกมามากกว่าเดิมนิดนึงลูกมันก็ไม่ลงแล้วอะเพราะฉะนั้นดวงก็เกี่ยว
อ่า อ่าแต่พี่ก็ฝึกเรื่องดวงบ่อยนะโดยเฉพาะวันที่1กับวันที่16
เพราะฉะนั้น ใช่พี่นันอันเนี้ยคือสำคัญ
อืม
อ่าดวงก็ต้องฝึก
มาก
เผื่อเราจะได้โฮอินวัน
แล้วฝึกสภาวะจิตใจไหม
ลุ้น
ใช่
เมื่อเราพบความผิดหวังยัง
ลุ้น
อีก 15วันเจอกัน
ไง เออใช่ไหมอันนี้เราก็หลุมถัดไปเจอกันไงเออใช่ไหมประมาณ
อ่า อ่า
ฝึกสภาพจิตใจให้พร้อมอืมเยี่ยมเลย
นี้ ใช่ใช่ สำคัญมากส่วนเรื่องกล้ามเนื้อคือคิดภาพว่า18หลุม4-6ชั่วโมงอะ เดินนะถ้าแข่งอะ
อืม
บางที่อาจจะมีให้ใช้รถบ้างส่วนใหญ่เป็นเดินคือเดินอะระยะในการเดินในสนามกอล์ฟอะคือ10กิโลเมตรทุกคน
อืม อืม
มันอาจจะไม่ได้ need cardio เหมือนเราไปวิ่งหรืออะไรอย่างนั้นแหละแต่กล้ามเนื้อขามันต้องทนมากพอเพราะกล้ามเนื้อสะโพกเราใช้ในการเดินและกล้ามเนื้อสะโพกคือตัว
อืม
generate แรงในการตีแรง
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าคุณล้าจากการเดินคุณไม่มีแรงไปตีอ่ะ
อืม
อันนี้สำคัญเพราะนั้นคุณจะต้องเตรียมพร้อมให้พร้อมเลยไม่ใช่ว่าตีดี drive ดี แต่พอไปเดินในสนามแล้วเดินไม่ไหวอย่างเงี้ย
อืม
อ่าตึง
อันเนี้ยเกี่
ใช้วิธีการแก้ด้วยการนั่งรถแทนได้ไหมครับ
ยวมากๆบางสนามไม่ให้คุณฟิล
อืมเพิ่งรู้
อ่า
ใช่
ว่าบางสนามไม่ให้
ใช่และ
อืม
การใช้รถอ่ะเราใช้รถคาร์ทอ่ะมันจะได้แค่ในโซนหนึ่งของสนามนะ
เพราะอย่างนั้นยังหลีกเลี่ยงการเดินไม่ได้แน่นอน
ยังไงก็ต้องเดินใช่ยังไงก็ต้องเดินแต่เดินมากเดินน้อยแล้วแต่
ยังต้องเดิน ครับ อืม
ใช่ใช่
เนาะเหมือนเราต้องไปฝึกความพร้อมของอย่างอื่นด้วยเนาะ
ใช่
กล้ามเนื้อขาเนาะกล้ามเนื้อ
ฝึก
กล้าม
ให้มัน
สะโพก
เนื้อ
แข็งแรงขึ้น
อืม
ใช่เกี่ยวมากๆเลยส่วนใหญ่ก็จะแนะนำให้เข้ายิมเลย
อ่า
โอเคคุณต้องพัฒนากล้ามเนื้อสะโพกแบบนี้แบบนี้นะเข้ายิมมาเลยปั๊ม
อืม
training เอาออกมาเลยคือเราจะไม่ได้ improve แค่ skill แล้วอันนี้เราคือเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อเฉพาะละ
อืมแล้วนอกจากความแข็งแรงแล้วมีแบบทิป การออกกำลังกายท่าไหนไหมครับที่แบบว่าเป็นทิปเล็กๆไม่ใช่ทิปนี่แบบทิปแบบว่าทิปแบบว่าข้อแบบเคล็ดลับอะไรอย่างเงี้ยในการที่จะแบบว่า
มีทิป หมายถึงว่า อ๋อ
ท่าออกกำลังกายที่แบบนักกอล์ฟหรือว่าคนเล่นกอล์ฟควรทำอะครับ
ในวันนี้มดเอาไม้มาวางด้วยเพราะว่ามดรู้สึกเลยว่าตอนที่เรายืดเองอะ
อืม
กับตอนที่เรายืดกับไม้เนี่ยต่างกัน
อืม
แล้วไอ้พวกนี้คือเป็นหนึ่งในท่าที่มดใช้ตอนที่มดวอร์มอะ
ครับ
ก่อนตีด้วย
อืม
ตอนที่เราว่างๆรออะคือส่วนใหญ่อะไอ้พวกช่วงขามันยืนยืดอะไรได้อยู่แล้ว general stretching ทุกคนยืดได้เลยยืดรอบๆขายืดหน้าขายืดสะโพกได้ มดขออันนี้ค่ะ ยืมไม้ตัวเองหน่อยอ่ะกระยะได้นะคือปกติสะบักอะ
อืม อืมครับ
เราอะรู้สึกว่าเวลาเราตีอะเราใช้กล้ามเนื้อทางด้านหน้าเนาะในการแบบ
ครับ
ออกแรงฝั่งนี้ก็ใช้อกดึงออกแรง
อืม
แต่ความยืดหยุ่นของสะบักข้างหลังอะสำคัญเหมือนกัน
อืม
อ่า
ถ้าสมมติว่าเรานั่งโต๊ะทำงานอยู่อย่างนี้ทั้งวันเนาะสะบักมันไม่ได้เปิดออกไปเลยอะ
อืม
อ่า
เออ
ใช่เวลาเราตีเนี่ยตีเสร็จปุ๊บเนี่ยสะบักมันจะต้องเปิดออกเพราะฉะนั้นมดมักจะขอให้คนไข้รวมถึงโปรด้วย
อืม
จับไม้นะคะ
เออ
ตัวตรงแล้วยืดลงไปแบบนี้
เออยืดตัว
ใช่
สะบักยืดเปิดไหล่เออ
แขนยืดลงมาข้างหน้าได้ใช่แล้วเรายืด
น่ะ
เปิดสะบักลงไป ใช้แรงเยอะมากนะคือเราไม่รู้เลยว่าไอ้ความยืดหยุ่นตรงนี้เราเสียไปจากการที่นั่งทำงานออฟฟิศจากการ
อืม
อืม
ขับรถเยอะๆ ใช่ไอ้ตัวพวกนี้สำคัญมันไม่ใช่แค่ทิศของกล้ามเนื้อที่ใช้แรงแต่มันคือทิศของกล้ามเนื้อที่ต้องการความยืดหยุ่นด้วย
อ่า
อืม
สองคือพวกข้อมือต่างๆเนาะเวลาให้จับไม้อย่างเงี้ยค่ะจับไม้เสร็จปุ๊บเนี่ยมดให้ยืดอย่างนี้ได้เลย
อืม
ปกติเวลาส่วนใหญ่นักกอล์ฟเขายืดเนี่ยเขาก็จะ
อ่า
แค่นี้เนาะ
ถ้า
อืม
ง่าย
เพลินๆสบายๆยืดแค่นี้ตึงและยืดแค่นี้ตึงและบอกเวลาเรายืดข้อมือตรงนี้เราต้องหงายข้อศอกขึ้นด้วยคุณฟิวลองทำกดปุ๊บ
ๆอืม หงายข้อศอกเออ
คุณนันกดงี้แล้วเราหงายข้อศอกขึ้น
มันก็จะตึงขึ้นอืม
กล้ามเนื้อมันจะตึงยาวเนาะใน
อ่า
เหมือนอ่ะ
แนวที่เราต้องการอะมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาอย่างนี้
ครับผม
มดบอกงี้ก็ได้จับไม้เนาะใช้ไม้ตึ๊บดึงได้เลย
เออ เออ
เราออกแรงมือเนี้ยดึงไม้เนี่ยงัดได้แรงกว่ามือเราดึงนี้อีกเพราะคานมันยาวถูกปะ
อืม ก็คือเหมือนใช้อุปกรณ์ที่เราจะต้องไปตีกอล์ฟอยู่แล้วด้วยเนี่ย่ให้เป็นประโยชน์เลย
ยืดละอึ๊บ ใช ยืนยืนตีตีอยู่อะได้เลยแต่สำหรับอย่างเช่นนักกอล์ฟมือใหม่อย่างเงี้ยที่ยังกำไม้แน่นๆกำไม้แรงๆยัง
อืม
feel น้ำหนักไม้เยอะๆอยู่อย่างเงี้ย
อืม
คือจริงๆอะไม้ผู้หญิงอะอย่างมดใช้ไม้ผู้หญิงแล้วตอนเนี้ย
ครับ
ไม้มันเบา
อืม
เบาลงไปเยอะแล้วจับแค่เบาๆตีก็ได้แต่ตอนที่เรายังตีไม่เป็นเราจะกลัวไม้หลุดมืออะเออเราจะกำแรงมากๆเพราะฉะนั้นทุกนิ้วเนี่ยที่เราใช้แรงกำเนี่ยมันยืดได้หมดเลย
อืม อืม
ใช่มันก็จะแบบระหว่างตีเลยนะระหว่าง drive เลยเออ drive ไปเยอะๆแล้วเนี่ยเรายืด
เออ ก็คือเอามือยืด
ใช่
อุ้ยนิ้วเหลือ
ดันกันเอง
ก๊อกแกลกก๊อกแกลก
อู้ยไม่ได้เลยพี่นันจับดีๆจับดีๆ
นิ้วเหลือ
<laughs> นิ้วเหลือ
ให้มันตรงกันเน
นิ้วเหลือ
มุกนิ้วเหลือโอ้
อะแล้วเราก็แอน ใช่เราก็ยืดอย่างนี้ได้เลยให้มันตึงเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าเราใช้งานเขาเยอะแล้วเรามีการ
อืม
stretching คลายเขาบ้างโอกาสที่มันจะล็อกจนบาดเจ็บก็ไม่มี
อืม
อืมแค่นั้นเลย
หรืออาจจะมีน้อยที่สุดถ้าเราได้ยืดแล้วอืมนะครับ
ใช่น้อยมากๆน้อยมากๆแล้วส่วนใหญ่อะถ้าเป็นแค่มือสมัครเล่นนะมันจะบอกว่ายืดบ่อยๆได้เลย อืม
อืม
มันไม่เสียแรงหรอกหมายถึงว่ามันไม่ทำให้กำลังเราลดลงไปหรอก
อืม
สมมุติเราอาจจะ
อืม
drive ไปสักประมาณชั่วโมงหนึ่งยืดได้เลยหรือระหว่างตี18หลุมยืดระหว่างตีได้เลย ใช่อันนี้สำคัญส่วนใหญ่คนมักจะละเลยอะเนาะ
อืม
อืม
ก็เป็นเรื่องของความแบบยืดหยุ่นของร่างกายที่เราต้องใช้เยอะเนาะในกีฬากอ่ล์ฟด้วยเนี่ย
ใช
แล้วตั้งแต่คุณมดตีมาเนี่ยเคย hole in one ไหมครับ
ไม่เคยคุณฟิวยากมาก
ยัง อ๋อก็คือยังรอดวงอยู่
ยากมาก
อ่า
ยังรอดวงอยู่
รอฝีมือด้วยคุณฟิว
รอในมือด้วย
ฝีมือด้วยกำลังด้วยยังไม่ได้ไม่ได้ยากมาก
เราต้องเตรียมความพร้อมหลายอย่างเพื่อที่จะไป hole in one
อืม
ใช่
ผมเคย hole in one นะครับ
ทำอะไรคะ
แต่ต้องกินยาแดงก่อนนะกินยาแดงก่อนแล้วก็กดบนล่างโทมาฮอคปิ้งมุกนี้ลึกนะใครทันใครทันนะใครทันนี่ลึกนะคุณไม่เด็กกันนะครับมุกนี้
แล้วไงต่อ ฟังยาก ลึกคือ ใช่
ต้องอายุลึก
ต้องอายุประมาณหนึ่งเลย
พี่นันทันไหมคะ ลึกไปก็ไม่ทัน
ลึกลึกนะลึกไปก็ไม่ทันต้องรุ่นประมาณนี้นะครับ
ลึกไปก็ไม่ทันใช่เมื่อก่อนก็เล่น
ต้องตะโกน ตอนตีด้วย
ใช่ ต้องแบบมีระเบิดอะลงปุ๊บปุ้มอย่างนี้เลย
นะถ้าใครเด็กๆนะไปถามคุณพ่อคุณแม่ <laughs> ว่าเป็นอะไรนะ
ใช่
ก็เป็นเกมออนไลน์นะสมัยก่อนนะ
คุณบิวเชื่อไหมมันคล้ายนะ
แล้วเหรอ
เออ
ต้องกินยาแดงก่อนใช่ไหม
ไม่ไม่ได้กินยาแดง
<laughs> เตรียมบูบอยเข้าก่อน
เกมจริงๆอ่ะมันมีส่วนคล้ายการตีจริงหลายส่วนเหมือนกัน
ครับ
เรื่องทิศทางลมเลือกการเลือกไม้เรื่องอะไรต่างๆรวมถึงลายพัดด้วย
อืม อืมลายพัดนี่คือหมายถึงว่าพัดตอนร้อนๆ
อย่างนี้
ใช
อ๋อคน่ละพัดกัน
ไม่ใช่
พัดนี่คือสับกอล์ฟเนาะ
ใช่คือการเนี่ยเหมือนไม้อันนี้ก็คือเราตีขึ้นไปถึงกรีนและใกล้หลุมและเราก็เคาะมันเบาๆเพื่อให้มันลงหลุม ลายพัดก็คือลายของหญ้าที่มันเอียงไปเอียงมาอย่างเงี้ย
อื ม
เหมือนในเกมเลย
ต้องคำนวณ
มันก็ อ๋อมันก็จะทำให้ลูกมันไปตาม
ต้องคิดเยอะ
direction ที่หญ้ามันเปลี่ยนทิศทาง
อืม
ๆใช่
ไปเนาะ
ดูว่ามันเป็นกีฬาที่ไม่ได้ใช้แค่แรงนะมันต้องใช้แบบความคิดใช้การ
ถ้าอ่านไม่ถูกมันก็ไป อืม
ใช่
วางแผนเนาะมีลมอีกมีเรื่องลมอีก
สมาธิด้วย เกี่ยวมาก
นะครับโอ้นี่ถือว่าแบบว่า ลึกมากเลยในการที่จะไปตีให้ดีแล้วก็เตรียมความพร้อมให้ร่างกายบาดเจ็บ
จริง
สุดท้ายนี้แบบถามคุณมดหน่อยครับว่ามีสิ่งที่แบบอยากจะฝากถึงท่านผู้ดูทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบคนหัดตีกอล์ฟมีความคิดจะไปตีหรือเป็นโปรกอล์ฟว่ายังไงบ้างครับผม
คือโมด้าบอกเลยว่าจริงๆแล้วอ่ะคนรอบข้างเราอ่ะมันมีคนตีกอล์ฟได้เนาะ
อืม
อ่ะอย่างแฟนโมเองที่เป็นแบบเคยเป็นนักกีฬาเยาวชนเลยอ่ะคือมดมั่นใจว่าเขาตีเก่งมากแต่มดไม่เคยให้เขาสอนเลยเพราะมดมองว่าคนที่เก่งไม่ใช่คนที่สอนเก่ง
อืม
คนที่ตีเก่งอาจจะไม่ใช่คนที่สอนเก่งเพราะฉะนั้นเนี่ยมดเลือกเรียนกับคนที่สอนเก่งคือเขามาเป็นโปรเพื่อสอน
อืม
อืม
เขาเรียนเพิ่มเติมเพื่อทักษะการสอน
อืม
อันนี้สำคัญมากเหมือนกันเลยกับการที่ว่าเราอะเลือกว่าถ้าสมมติว่าเราต้องการไปเจอผู้ที่เชี่ยวชาญทางด้านร่างกาย
ครับ
เราอาจจะไม่ได้ไปเจอคนที่แข็งแรงที่สุดหรือ
อืม
อืม
ไปเจอคนที่ healthy ที่สุด
ครับ
เราต้องเจอคนที่สอนการดูแลร่างกายอย่างชำนาญที่สุด สำหรับมดอะมดรู้สึกว่าการมาเจอนักกายภาพเองอะคือการที่เรามาเจอผู้เชี่ยวชาญจริงๆ
อืม อืม
ในวันที่เราบาดเจ็บอันนี้คือผู้เชี่ยวชาญทางด้านการเคลื่อนไหวของแท้จริงๆ
อืม
ใช่ซึ่งอันนี้มันชัดมากเลยว่าพอเราเจอโปรที่ดีเหมาะกับเราเขาดูแลเราได้เขาไม่ต้องปล่อยให้เราเจ็บเลยเขาดูว่าโอเคแบบนี้ skill นี้เหมาะกับเรา คุณไม่ต้องรีบพัฒนาไปเหมือนแบบนักกีฬาแบบ LPGA ที่แบบโหดๆเลยยังไม่ต้องเนี่ยตอนนี้เหมาะกับเรากล้ามเนื้อเรามีเท่านี้เราควรจะตีแบบนี้เดี๋ยววันนึงที่กล้ามเนื้อเราแข็งแรงขึ้นเขาก็จะปรับให้เราดีขึ้นไปอีก
อืม
ใช่อย่างอันนี้มดเรียนมาสักพักนึงเนี่ยเขาก็สอนเปลี่ยนไปเรื่อยๆให้เหมาะกับร่างกายเราเวลานักกายภาพเขาสอนเราออกกำลังกายเขาก็จะพัฒนาให้มันเหมาะกับเราไปเรื่อยๆเหมือนกันคุณฟิว
อืม ครับ อืมก็โหถือว่าต้องดูความเหมาะสมของร่างกายนะครับทั้งแบบในเรื่องของร่างกายเรื่องของการฝึกฝนให้เข้ากับร่างกายในแต่ละระยะนะเพื่อป้องกันการบาดเจ็บเพื่อการเรียนรู้ที่ดีขึ้นนะครับ
ใช่ไหมครับเนาะก็วันนี้
อืม
ใช่
ไม่ใช่แค่แบบมาเรียนรู้เกี่ยวกับกอล์ฟแหละแต่เราได้แง่คิดแล้วก็มุมมองต่างๆที่แบบมันเอาไปพัฒนาเราได้ในมิติต่างๆเยอะมากเลยนะครับวันนี้ก็ถือเป็นเกียรติอย่างมากนะครับที่ได้ร่วมพูดคุยกับกายภาพบำบัดนฤมลสราญจิตนะครับ
อืม อืม ครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับแล้วก็ถ้าไม่อยากพลาดสาระดีๆอย่างนี้นะครับอย่าลืมนะครับกิ้งๆกดติดตามกดกระดิ่ง subscribe นะครับช่อง YouTube Kanya Clinic นะครับผมอย่าลืมนะกดติดตามกันให้ไวนะครับกดติดตามกันให้ไว
ครับ เนาะแล้วก็พบกับพวกเราได้อีกในครั้งต่อไปแต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็รอติดตามแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ครับผมดร.กายภาพบำบัดนันท์อุดมเฉลิมพัฒน์
และผมนักกายภาพบำบัดพงศธรและไมเกตนะครับขอลาไปก่อนกับรายการคุยกันเองแล้วพบกันใหม่ใน EP ถัดไปหรือใครอยากนำเสนออะไรคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ เย้ เดี๋ยวขอตัวไปตีกอล์ฟโฮอินวันก่อนนะครับปิ้วปิ้ว